ต่อไป ให้เตรียมดินสอขึ้นมาเลยเตรียมมาแล้วอ่าเตรียมมาแล้ว กิจกรรมต่อไปครับเปิดกิจกรรมที่สาม หน้านี้นะลูก อ้าวฟังฟังพ่อครู เมื่อกี้หนูจำได้แล้วพ่อครูให้โยงเส้นคำไปหารูปภาพอ้าวทำเลย โยงเส้นคำไปหารูปภาพ
ง่าย
อ่าโยงเลยคนเก่งเดี๋ยวพ่อครูเดินไปดู อ่าลองฝึกทำเองโยงเองสิครับ เดี๋ยวเราจะเฉลยพร้อมกัน อ่าทำเองโยงเอง ใช้มือก็ได้มือสร้างสรรค์ ใช้มือเลย
ทำเสร็จแล้ว
อ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพ่อครูเดินดู อ่าใช้มือก่อน ใช้มือเลย อ่าใช้มือเลย ยังไม่เปิดลูกเอาหน้าเดิมก่อนหน้าที่สาม
ได้ไปสี
เอาใครยังไม่เสร็จครับยกมือขึ้น ใครเสร็จมาแล้วครับยกมือขึ้นเอามาอ่านเฉลยพร้อมกันวันนี้เป็นคุณครูพร้อมกันนะครับเช็คถูกด้วย
จิตาโอตา
เอาคำที่หนึ่งอ่านสะกดคำครับคำที่หนึ่งอ่านว่า ไม่ได้ยินดังๆคำที่หนึ่งอ่านว่า อ่ารูปไหนปลาอ่ารูปไหนปลา ปลานะ เอาคำที่สองอ่านว่า ยออายาเอา ทำเสร็จหรือยังลูก อ่าคำที่สามอ่านว่า อ่านว่าอะไรนะ นออานาอ่าลองดูซิโยงหรือยังนออานา คำที่สี่ คำที่สี่อ่านว่า ขออาขาโยงไปหารูปหรือยัง
ครูคะ
อ้าว
อันนี้หาไปไหนนี้หรอ
นี่ครับป่า คำสุดท้ายอ่านว่า
ตัว ตา
ตออาตา อาตออาตา ผมไปไหนมาครับ ฮะ อ้าว อ้าวใครเสร็จแล้วครับยกมือขึ้นกิจกรรมนี้ใครเสร็จแล้วครูถามว่ามันง่ายหรือยากครับ ง่ายมากง่ายมากเอ้า ฟังต่อไป เมื่อกี้อ่านเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับรู้จักคำเรียบร้อยแล้วต่อไปพ่อครูให้คัด เอาให้คัดตัวสวยๆ
ทับลายมือ
อ่าคัดลายมือก่อนจะคัดเอาน้องอ่านตามครูก่อนครับชี้ หาหาดูดีๆอ่าดูดีๆดูดีๆอ้าวน้องลองอ่านอ่านตาม อ่าเปิดครับถูกแล้วตรงนี้ลูก ตรงนี้ครับถูกแล้วถูกแล้วอ้าว
หน้าเดียว
ตะกร้าอ้าวตะกร้าภาษาไทย ตะกร้าภาษาไทยนะลูกนะ
ครูคะหนูเขียนเสร็จแล้วนะ
อ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลูก เดี๋ยวก่อน อ้าว ดูนะ เปิดครับตะกร้าภาษาไทยลูกตะกร้าภาษาไทย เอา
ลาลา
น้องพระเอกจะไปไหนครับ
ชา
ฮะ เอาแจกให้เพื่อนเหรอของเพื่อนมีหมดแล้วครับลูกเอา
อ่านหมดแล้ว
อ่ามีหมดแล้ว
นี่ของกู
ของคุณทองคำเหรอ ครูแจกให้เพื่อนๆใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวน้องค่อยแจกทีหลังนะลูกเนาะเอาให้รางวัลเพื่อนใช่ไหมครับอืมน้องค่อยแจกทีหลัง อันนี้คุณครูทองคำเดี๋ยวให้คัดนี้เข้าใจก่อนลูกเออให้คัดตรงนี้ครับครับ
เนี่ย
เอา
สวยเนี่ย
เอาชี้คำที่หนึ่งครับเอาลองอ่านพร้อมกันคำที่หนึ่งอ่านว่ามออามลออาลาอ่านว่า
ลา
อ่านว่า อ่านว่ามาลาอ่านสิครับมาลา
มาลา
เอาลองเขียนสิครับอ่าเขียนที่เส้นบรรทัดข้างล่างครูเตรียมบรรทัดข้างล่างแล้วครับเขียนคำแรกเลยมาลา โอ้ยไม่ใช่เขียนกลับลูกม้วนหัวลากลงเขียนชิดเลยครับชิดซ้ายมืออ่าเปิดหน้าต่อไปครับน้องเจน อ่ามาลา มาลา ไหนไหนบรรทัดอยู่ไหนลูกบรรทัดอยู่ไหน
ใช่ก็สนุกไหมฮะ
อ่าไหนไหนพวกครูเดินดูก่อน
นี่
อ่าเขียนนี่ครับ เขียนจากคำที่คุณครูทองคำกำหนดให้อ่ามาลาเรียบร้อยนะ
ทายา
ต่อไปคำที่สองอ่านว่าอะไรนะ
ทายา
อ่านว่าอะไรนะลูก
ทายา
อ่านว่าทายาอ่าเขียนไปเลยครับทายา ทายาเขียนในบรรทัดเดียวกันลูกมันไม่ใช่บรรทัดใหม่มันต่อจากคำว่ามาลาเป็นบรรทัดที่หนึ่งอยู่ เอาใหม่ครับน้องลบครับลบได้ไหมลูกอ่าลบได้เขียนใหม่ ไหนพ่อครูดูก่อนอ่าถูกต้องครับตัวสวยดีมาก ไหน เขียนในบรรทัดเดียวกันลูกบรรทัดที่หนึ่งอยู่ลูก อ่าลบเขียนใหม่เขียนในบรรทัดเดียวกัน อ้าว ลองอ่านคำที่สามคำที่สามอ่านว่าอะไรลูก อ่าคำที่สาม
ยา
อ่าอ่านว่าอะไรนะเก่งมากเอาอ่านขออา ตออา อ่านว่า ขาตาอ่าเขียนไปเลยครับขาตา
คุณอยู่แล้วไม่กินอะไรนี่หรอ
อ้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วอ้าวสมมุติว่าน้องทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะลูกเนาะ อ้าว กิจกรรมต่อไป อ่าน้องอยากทำจังเลยอ่าดูหน้านี้ อ้าวสมมุติว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วอ้าวเร็วลูกน้องเปิดกิจกรรมที่ห้า เดี๋ยวพ่อครูจะให้เขียนตามรูปภาพ อ่าเขียนเองเขียนตามรูปภาพอ่าเปิดครับ อ่าเป็นกิจกรรมเขียนตามรูปภาพอ่าเปิดเลย หน้านี้ครับ อ่าหน้านี้เขียนตามรูปภาพนะ ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวจะให้ระบายสี เอ่อเดี๋ยวจะให้ระบายสี เอาเรียบร้อย เอาฟังต่อไปคนเก่งของครู เขียนคำแทนรูปภาพถ้าใครเขียนเสร็จแล้วเดี๋ยวพ่อครูจะให้ระบายสีด้วยอ้าวทำได้ไหมครับ อ้าวลองเขียนเลยอ่าเขียนคำแทนรูปภาพที่กำหนดให้
โอ้ยเพื่อตรงไหนแล้ว
เขียนตรงนี้ครับ ดูรูปว่าเขียนอ้าวดูรูปดูรูปว่ารูปที่หนึ่งมันคืออะไร คำแทนรูปคืออ้าวลองชี้อ้าวตัวอย่าง รูปที่หนึ่งมันคือรูปอะไรครับ
ไม่มีกระจก
รู้จักไหม หา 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 รู้จักไหมครับ ที่ต้มน้ำอ่าที่ต้มน้ำเก่งเก่งที่ต้มน้ำเราเรียกว่า เรียกว่า เรียกว่าที่บ้านหนูมีใช่ไหมครับ
ใช่
เราเรียกว่า หา อ่าถ้าเป็นภาษาหนูเรียกว่าอะไรลูก
ทำไมอ่ะ
ฮะ ที่ต้มน้ำเอาถ้าเป็นภาษาพ่อครูเขาเรียกว่า
การต้มน้ำ
เออเก่งมากเอาให้เขียนคำเดียวเขียนคำว่า
ไม่ขอ
เขียนคำว่ากาคำเดียวเอาลองเขียนสิครับกา อ่าเขียนยังไงกา กอ อากา อ่าลองเขียนสิครับ กากออากาเขียนง่ายๆคำเดียว ไหนใครเขียนเสร็จไปแล้วครับกา กา อ้าว โอ้อันนี้เก่งจังเลย อ้าว ต่อไปชี้รูปที่สองรูปที่สอง อ่ารูปที่สองน้องชี้สิครับว่ามัน มันคืออะไรลูกตอบบุญคำครับ มันคือ มันคือ เก่งมากอ้าวลองเขียนสิครับฝาฝออาฝา ฝาฝอฝาสังเกตดูดีๆนะครับ เมื่อกี้เรียนกับพ่อครูเรียบร้อยแล้วอ่าดูภาพเรียบร้อยแล้วหัวเข้าหรือหัวออกอ่ะฝา ฝาพระเอกคุณทองคำ ฝาอ่าไหนพ่อดูก่อน ไหนอ่าฝา ฝา น้องเจนทำไมไม่เขียนลูก อ้าวน้องเจนลองลอกจากเพื่อนสิครับฝา ไหนถูกไหมเดี๋ยวพ่อครูเดินไปดูก่อน ถูก เอาตรงนี้ลูกตรงนี้ เอาเฉพาะกาเฉยๆไม่มีต้องมีคำว่าต้มน้ำ คำที่สองเรียบร้อยแล้วนะ อ่าไม่ต้องวาดลุงไม่ต้องวาดอ่าเขียนภาพเขียนคำแทนภาพที่สองนี่คือ คือ
ฟ้า
อ่าเขียนคำว่าฝาไปเขียนหรือยังครับฝา อ้าวต่อไป ชี้รูปที่สามลูกรูปที่สาม คำแทนรูปที่สามคือคำว่า
ลุง
คือคำว่า
ลุง
เออคุณตาสวมแว่นตาคนแก่แล้วเขานะครับนะเขาอายุมากแล้วนะครับเรียกว่าคุณ คุณอะไร
คุณตา
เอาสะกดคำว่าตาครับ
ตา
เอาเอาไม้สะกดคำว่าตา
ตอเต่า
ตอเต่าสระ อ้าวลองเขียนครับตออาตา
คุณเขียนเสร็จแล้วไปหน้าที่สี่
ยังยังเอาสุดท้ายครับสุดท้ายอ่านว่า
หน้าสุดท้าย
เอาเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันภาพสุดท้าย รูปภาพสุดท้ายคำแทนรูปภาพก็คือคำว่า อะไรลูกมันคือรูปนาเอาลองเขียนสิครับนาเขียนยังไง นา อ้าวเดี๋ยวพ่อครูจะให้ระบายสีคุณครูทองคำมีสีมาเดี๋ยวจะแจกให้นะครับกลางกลุ่มนะ อ่ากลุ่มละหนึ่งกล่องเดี๋ยวน้องเลือกเอาสีที่น้องชอบที่สุดระบายสีนะลูกนะ แบ่งกันใช้ลูกแบ่งกันใช้ น้องแบ่งกันใช้นะลูกนะ
มาดูค่ะตรงนี้ก่อน
ค่าค่าเอาวางตรงนี้พ่อครูวางไว้ตรงกลางแบ่งกันใช้นะลูก ไม่ต้องแย่งกันนะครับ ระบายสีเลยอย่าให้เลอะเทอะนะครับให้ออกนอกกรอบไม่ได้ เดี๋ยวพ่อครูขอเวลาอีกห้านาทีนะลูกเนาะอ้าว ถ้าไม่เสร็จเดี๋ยวพ่อครูเอารางวัลฉบับนี้ให้หมดเลยเอาไปทำที่บ้านไประบายสีที่บ้าน เอาสีให้ด้วย นะลูกเนาะ อ่ากิจกรรมสุดท้ายอ่าเปิดครับทุกคน อ่าน้องเปิดหน้านี้ครับ เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย อ่าหน้านี้ครับ ไม่ทำเหรอเอาวางไว้นี่ครับนะดูก็ได้นะดูก็ได้ลูกเนาะเออดูก็ได้อาจจะชอบ หาชอบร่มคันไหนครับ ชอบร่มคันไหน อ้าว คันไหนลูกอ๋อคันนั้นเอาลองระบายสีสิชอบลองระบายสีสิ เออระบายเลยอ่าคนเก่งอ่ะ อ่า อ้าวร่มคันที่หนึ่งครับ อ้าวใครอ่านได้คำที่พ่อครูกำหนดให้คำแรกคือคำว่า ทาคำที่สอง ตาคำที่สาม ยออายาทออาทาตออาตายออายาคำแรกอ่านว่า ทา คำที่สองอ่านว่า ตาคำที่สามอ่านว่า ยาเอา มีสามคำ น้องลองนะครับเอาคำมาจัดเรียงด้วยวาจาสิครับยังไม่เขียนคำสามคำนี้นะคำแรกคือคำว่านะ ทาคำที่สองตาคำที่สามคำว่ายาเอาเอามาเรียงเป็นประโยค ใคร ทำอะไร กับใคร ที่ไหน เมื่อไรอย่างไรเอาแค่สามคำ เอาคำนะครับเอาคำสามคำมาเรียงใหม่มาจัดใหม่ครับสามคำนะครับเอาลองมาเรียงใหม่ให้เป็นประโยค อ้าวลองเอามาเรียงใหม่ให้เป็นประโยค ประโยค ประโยคคืออะไร ประโยคคือมีชื่อ คนก็ได้ สัตว์ก็ได้สิ่งของก็ได้นะอ่านะ ในนั้นนะครับนะมันจะมีคำว่าใคร ใคร ใคร ทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรเอาลองมาดูสามคำนะครับสามคำนั้น นะมันจะมีชื่อคน ไม่ใช่นะอ่ามันจะเป็นคน อ่าอยู่หนึ่งคำคำนั้นคือคำว่าอะไรครับ ทาตายา ทาตายา ไม่ครูถามว่าอ่ามันจะมีนะหนึ่งคำ ที่มันเป็นชื่อคน เอาสามคำมาเรียงใหม่ใครทำอะไร กับใครที่ไหนเมื่อไรอย่างไร อ้าว น้องอ่านตามครูครับคำที่หนึ่งอ่านตาม ทา ทออาทา
อา
ฟังก่อนอ่ะคำที่สองตา ตออาตา คำที่สามยา ยออายา อ้าวลองเอาสามเก่งมากเยี่ยมเลยอ่ะเอาสามคำมาจัดใหม่ อ้าวเรียงได้เรียงเรียงใหม่ได้อย่างไร เรียงได้อย่างไร อ่า อ้าวใครคิดออกแล้วครับลองพูดด้วยวาจาเรียงใหม่ได้ว่า โอ้ อ้าวเรียงใหม่ได้ว่ายังไงลองคิดสิ
ทายา
อะไรนะ
ตาทายา
เก่งมากอ้าวปรบมือให้คนเก่งดังๆเก่งมากเลยอ้าวเรียงใหม่ได้ว่าใครเอ่ยเขาเขียนแล้วใครก็คือคุณตาเอาเขียนตาไปก่อนครับตออาตา ตา ครับตาเอา ทำอะไรมันทำอะไรครับตาทำอะไรทาใช่ไหมครับตาทา ทาเอาคำที่สองเอาคำว่าทามาเขียน อ่าทาอะไรเอ่ย ทาอะไรเอ่ย ทายาอันนี้เขียนได้นี่ อืมเอาใครเข้าใจแล้วครับยกมือขึ้นใครพอจะเข้าใจแล้ว เอาลองเขียนเองครับลองคิดเอง เรียงลำดับคำให้เป็นประโยคที่ถูกต้องอ่าเดี๋ยวพ่อครูจะเดินไปดูเดี๋ยวจะเสริมอ่ะ เอาร่มนะครับร่มคันที่สองมันมีคำว่าอะไรบ้างอ่าลองอ่าน อ่าลองอ่านลองจัดเรียงคำสิครับ อ่าลองเรียงคำสิ อืม อืม ใส่พ่อครูดูก่อน เออ อ้าวลองดูข้อนี้นะลูกนะ อ้าวดูข้อนี้ครับดูใหม่ลูกลองคิดใหม่ อ่าลองคิดใหม่ไหนใครเสร็จแล้วครับเดี๋ยวพ่อครูเดินดู เดี๋ยวน้องก็จะต้องได้สื่อสารนะนะสื่อสารจากราสระอาหาย ราสื่อสารจากประโยคที่หนูเรียงลำดับนะครับ อ่า ราชา
มหาอา
ไป ไปเอาที่ระบายสีให้ครูทองคำครูทองคำจะให้ดาวเร็วลูกเร็ว ครูทองคำจะให้คะแนน เร็วลูกอ่ะเร็ว มีไหนครับของผมไม่ไม่ไม่ ยังไม่เอาสีไปครับเพราะว่าเพื่อนจะใช้อยู่โน่นน่ะเอาผลงานของน้องไหมว่าครูดู เดี๋ยวพ่อครูจะให้รางวัล ให้ดาวอ่าเร็วคนเก่ง แล้วเอาไหมพ่อครูดู เอาเสร็จแล้วนะครับดูประโยคที่สามคุณครูกำหนดคำอะไรให้บ้าง ลองมาเรียงใหม่ ลองมาเรียงใหม่จะเอากี่ดาวดีบอกครูทองคำครับ จะเอากี่ดาวดีนะมานี่มานี่อ่ะมานี่ จะเอากี่ดาวดีครับ อืมจะเอากี่ดาวดี เอากี่ดาวครับ เอาสิบดาวเหรอ เดี๋ยวพ่อครูจะเอา ปากกาสีแดงให้ดาวนะลูกเนาะน้องจะเอากี่ดวงนะ เอากี่ดวงนะครับ คนเก่งห้ามดื้อนะต่อไปห้ามดื้อนะครับ เนาะคุณครูทองคำให้ดาวไปทั้งหมดอยู่ อ่า สิบดวงแต่ต้องขยันนะอีกหน่อยเนาะ ต้องขยันนะครับ อ่าต้องขยันนะต้องขยันนะครับเห็นไหมได้ดาวไปกี่ดวงนับดูแล้วลูกอ่ะนั่งนี้นับดูแล้วลูกไม่ต้องไปหาเพื่อน นับดูสิครับได้กี่ดวง ได้กี่ดวงนับดูครับ อ้าว ตาทำอะไร ทา
เดี๋ยว
ทาอะไร ยาใช่ไหมครับ
你钱咯，我对经济过，我做到拉卡嘛。
อ้าว ไหนคุณครูลองคำดูก่อน หนูเสร็จแล้วเหรอคะ อ้าวประโยคนี้ ข้อที่สามลองไปดูใหม่ลูกข้อที่สามลองไปดูใหม่นะครับ
อามา ศาลา
ฮะ โอ้เก่งถูกหมดเลย
เย่
ไหนพ่อครูดูก่อน อามาสาราอันนี้ประโยคนี้ครับถูก ไหนพ่อครูดูก่อนอาถูกตัวหนังสือสวย ที่หนึ่งอ่าลบใหม่ ลองเรียงใหม่ครับมันสลับกันไปแค่คำเดียวอ่าน้องลองเรียงใหม่ลูก
ตาเหรอ
เออตาทำอะไรนะ ตา ทาใช่ไหมครับทาอะไรนะ
ตาทาเหรอ
ทาทาอะไรลูกตาทาอะไร ตาทา อ่าตาทายาอ่าถูกต้องมีไหนน้องเจนไปไหนแล้วครับเจนมานี่ลูกเจนมานี่
คุณครูจินมา
ไม่เอาไม่เอาลูกมา
ระบายสีด้วยเหรอ
เดี๋ยวเอาไประบายสีที่บ้านอ้าวดูเขียนคำว่าศาลาสอศาลา สอศาลา อ่าเอาลองแก้คำนี้ครับประโยคนี้ข้อความนี้
ได้แล้ว
แก้ใหม่ลูกแก้ใหม่ แก้ใหม่
ก็บอกชอบ 要背，要背，我没有，没叫包。
อ่าถูก
要背。
อ้าวนี่อ่าลบคำว่ามานี้ทิ้ง อามาสาลาอาเอาลองเปลี่ยนคำนี้ใหม่ อามาสาลาอามาสาราเอานะ
รูปแล้ว
ประโยคสุดท้ายประโยคที่สามอามาสาลา อ้าวฟังครู อ้าวครูเดินไปดูแล้วครับเรียบร้อยต่อไปนี้พ่อครูจะให้ฝึกอ่าน คำที่หนูเรียงเป็นประโยคอ้าวลองชี้สิครับประโยคที่หนึ่ง อ้าวเห็นคนเก่งแล้วเอามือชี้ตามพ่อครูเลยประโยคที่หนึ่งอ้าวลองอ่านพร้อมกันสิครับอ้าวเรียงใหม่ได้ยังไงเรียงใหม่ได้ว่า ตาเอาทำอะไร ทาทาอะไร ทาอะไรครับ
ทายา
เอาใหม่เอาอ่านพร้อมกันครับประโยคที่หนึ่งอ่านว่า
ตาทายา
เอาอ่านพร้อมกันเจนน้องเจนน้องเจนฟังพ่อครูเอาชี้ประโยคที่หนึ่ง น่าจะเบื่อละเอาชี้ประโยคที่หนึ่งอ่านว่าอะไรครับหนึ่งสองสาม อ้าวหนึ่งสองสาม เอาชี้ใหม่อ้าวชี้ใหม่อ้าว อ้าวใครอาสาอ้าวใครอาสาสมัคร ใครอาสาสมัครประโยคที่หนึ่งอ้าวน้องอ่านประโยคที่หนึ่งของน้องครับน้องเรียงใหม่ได้ยังไง ชี้สุกชี้ของน้องชี้แล้วอ่านให้พ้องอ่านให้เพื่อนฟังอ่านให้พวกครูฟังด้วยอ่านว่า
ทายา
เอาใหม่ครับอ้าว
ตาทายา
อ้าวอ้าวลองเปรียบเทียบกับคำตอบของหนูเดี๋ยวจะให้เป็นคุณครูแทนแทนอ่าแทนครูทองคำอ้าว ลองเปรียบเทียบคำตอบเพื่อนเขาอ่าเป็นตัวแทนเฉลยคำตอบของประโยคที่หนึ่งว่า คำแรกครับตาถูกไหมน้องน้องมีคำว่าตาไหมเขียนคำว่าตาหน้าประโยคไหมชี้ครับตา คำที่สองทา ใช่ไหมครับ คำที่สามยาใช่ไหมครับเอาของใครเป็นแบบนี้ครับยกมือขึ้นเขียนตาทายาถูกแล้วครับยกมือขึ้น ยกมือขึ้นครับเอา คุณครูให้เป็นคุณครูแทนพ่อครูครับเช็คถูกเลยตาทายาเขียนเครื่องหมายถูกข้างหลังเลย อ่าเดี๋ยวคุณครูจะทบทวนใหม่อีกหนึ่งครั้งดินสอของน้องอยู่ไหนครับ และดินสอของน้องอยู่ไหนลูก ไปเอามาไปเอามาลูกอยู่ไหนเอามาลูกดินสอ ต่อไปชี้ประโยคที่สอง เอาใครอาสาจะอ่านเพื่อนฟังครับ ประโยคที่สองใครจะอ่านเพื่อนฟังยกมือขึ้นไม่เอาคนเดิมเปลี่ยนใหม่เอาคนใหม่ครับอ่าเก่งมากเอาอ่านเพื่อนฟังประโยคที่สองน้องน้องเรียงมาก แล้วน้องเรียงว่ายังไงอ่านครับ อ่านเป็นคำเลยอ่านเป็นคำเลยอ่าอ่านว่า อ่านว่า
อามาหาราชา
เอาดังๆดังๆเอาอ่านใหม่ชี้ใหม่ครับ
อา
อา มา หา รา เอาน้องชี้ประโยคที่สองครับถูกต้อง ครับอ่าระบายสีอีกเยี่ยมเลยเดี๋ยวคุณครูทองคำจะให้ดาวเพิ่มอีกลูกนอ เอาประโยคที่สองเพื่อนเฉลยว่าอ่าเพื่อนเฉลยถูกต้องเอาชี้ตามครูอาเอาลองชี้คำว่าอา มา มีไหมมาต่อจากอาคำว่ามา เอาหา หา ราชาของใครถูกครับยกมือขึ้น อ่าถูกเช็คถูกเลย ต่อไปอาสาสมัครครับ ประโยคที่สามใครจะเสนอเอ่อใครจะเสนอครับอ้าวใครจะเฉลยประโยคที่สาม อ่าใครจะเสนอครับประโยคที่สามยกมือขึ้น ยกมือขึ้น ห้ามเอาคนเดิมขอเปลี่ยนใหม่อ้าวอาสาสมัครคนเก่งของครูโอ้มีคนเก่งเยอะเลยอ้าวน้องอ่านครับอ่านว่า ประโยคสุดท้ายครับอ่านว่า
อามา หาลา
เอาฟังฟังเพื่อนนะครับเพื่อนเรียงคำได้ถูกต้องเลยเป็นประโยคที่สมบูรณ์เอาอ่านตามพ่อครูคำที่หนึ่ง เอาชี้และอ่านตามครับอา
อามา
ต่อไปสุดท้ายคำสุดท้ายศาลา
สาลา
เอาอ่านตามครับอา
มาสา
เอาใหม่อ่านตามพ่อครูครับอา
อา
มา ศาลา อ่าโอเค อ้าวฟังพ่อครู นะ อ้าว ใครอยากพักแล้วครับยกมือขึ้นเป็นยังไงเหนื่อยใช่ไหมครับ
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยอ้าวไม่เหนื่อยอ้าวเดี๋ยวครูฝากใบงานไว้อ่านะเอาไปทำเป็นการบ้านต่อไประบายสีนะครับอยากระบายสีไประบายให้เรียบร้อยนะครับ
ผมเอาสีใหญ่
อ่าเอาสีของผมก็ได้สีที่พ่อครูแจกให้นะครับเดี๋ยวเอามาคืนให้พ่อครูก่อนเก็บมาคืนให้พ่อครูเดี๋ยวคุณครูทองคำจะเอาซองปิด จากนั้นคุณครูทองคำก็จะเอามอบให้คุณครูประจำชั้นครูปหนึ่งนะครับเอาแจกเป็นของขวัญเป็นรางวัลให้กับเด็กดี นะที่ตั้งใจเรียนโอ้ผมได้แน่แหละครับผมระบายสีเสร็จทั้งสามรูปเลยเก่งมากเลยเนาะ อ่ามาเอาส่งที่พ่อครู นะ จะได้จะเอาดาวกี่ดวงนะครับ กี่ดวงนะ เออเอาสิบดวงอ่ะเดี๋ยวพ่อครูให้อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะเอาดาวไปสิบดวงเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค อ้าวไปเลยครับเก่งมากต่อไปต้องขยันนะครับอ่าจะได้ดาวทุกวันเลย อ่าเก่งจังเลยอ้าวโอเคนะครับ อ้าวฟังพ่อครู อ้าวซ้ำ ครับเดี๋ยวมาเก็บสีคืนให้คุณครูมาเลยเก็บสีคืนให้คุณครูเดี๋ยวคุณครูจะเอาฝากคุณครูคนสวยไว้เนาะอ่าเอาให้น้องเลยเก็บคืนมาก่อน เก็บคืนนะครับเอาใส่ให้ครบเลยลูก เก็บสีที่คุณครูแจกให้เมื่อกี้ครับเดี๋ยวคุณครูทองคำจะเป็นรางวัลน้องๆไงลูกเก็บเลย นะเอาสำหรับวันนี้คุณครูมีโอกาสนะครับนะ ได้มาสอนเด็กๆน่ารัก น้องปหนึ่งโรงเรียนราชานะครับ
อันนั้นของรามิตา
นะ ลายลูก
รามิตา
อ้าว ราชานุเคราะห์นะครับนะ โอ้ไม่เอาไม่โยนอย่างนั้นไม่โยนอย่างนั้นนี่ของใครลูกอ้าวครูดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับน้องๆน่ารักกันทุกคนเลยเป็นเด็กดีกันหมดเลยอ่าแต่บางครั้งนะครับนะคุณครูทองคำบอกว่านะให้หนูรักษาความดีไว้และบางครั้งถ้าดื้อน้อยนะครับนะ ดื้อน้อยก็ประพฤติปฏิบัติตนนะครับนะ เป็นเด็กนะไม่ดื้อเลยถ้าดื้อน้อยนะครับนะก็แสดงว่าเกือบจะเป็นเด็กดีเด็กเก่งละ ถ้าใครเป็นเด็กดีแล้วเก่งแล้วอ่านได้แล้วก็รักษาความดีเรื่อยๆ นะครับเอาสำหรับวันนี้นะครับคุณครูทองคำนะก็จะลาน้องๆไปละ ไปอยู่ที่โรงเรียนเดิมของครูทองคำก่อนจะลาไปวันนี้พ่อครูขอให้น้องนะลองทบทวนบทร้องเล่นตอนเช้าครับที่เราเรียนไปใครจำได้บ้างครับ บทร้องเล่นนั้นชื่อว่า สระอาคุณอะไรครับ คุณป้าอ่าคุณป้าอันนี้ของใครเอ่ย ลูกแก้วขอบคุณครับ อ่าไม้บรรทัดขอบคุณครับอ้าวมา อ้าว เอา เอาแบบฝึกหัดใบงานวางบนโต๊ะครับ เรามาแสดงท่าทางประกอบด้วยไม่ต้องลุกจากที่นั่งครับนั่งที่ก่อนเอาเรามาสรุปนะครับนะก่อนที่เราจะนะจากกันไป นะครับด้วยเวลาอันสมควร นะน้องๆก็มาเจอคุณครูให้ความร่วมมือกับครูทองคำเป็นอย่างดีวันนี้ครูมีความสุขมากเอาความสุขมอบให้คุณครูครับ บทร้องเล่นคุณป้าใครพร้อมนะครับยกมือขึ้น พร้อมแล้วอ่าสะบัดมือปล่อยมือมือว่างเตรียม เอาบทร้องเล่นคุณป้านะหนึ่งสองสามป้าเอาร้องด้วยหนึ่งสองสามป้าป้าป้าสาระอาป้าป้ามีกบตัวใหญ่ในกระเป๋าคุณ ไปเล่นที่บ้านนะลูกนะไปเล่นกับเพื่อนได้ อ้าวเอาละสรุปบทเรียนว่าวันนี้ครูสอนเรื่องอะไรไปนะครับ สระอาอาปาปาป้าก็ถูกปาปาป้าผสมด้วยสระ อาเก่งมากโอกาสหน้าฟ้าใหม่ครูจะมาเจอน้องใหม่นะครับน้องสามารถอ่านได้เขียนได้สะกดเป็นคำได้เอาไปเขียนได้นะแต่งประโยคได้นะครับนะตามความรู้ความสามารถของหนูเอาละโอกาสหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณครับนักเรียนทุกๆคน อ่าขอบคุณครับ อ้าวทำเลยใครอยากทำต่อระบายสีต่อทำเลยครับอ้าวเอาสีของตัวเองมาระบายต่อเลยมีไหมสี